โอ้เหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว ไม่ไหวไม่ไหว แล้วก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าหนูเนี่ยไม่ค่อยถนัดกับไอเนี่ยเท่าไหร่ ทุกคนก็รู้กันว่าเดี๋ยวมันจะกลายร่าง ก็ขออนุญาตนะคะกลายร่างค่ะ เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยถูกกับรองเท้าส้นสูงเป็นอย่างนี้แทนละกัน นะคะ ขออนุญาตสักครู่ตรงไหนดีล่ะ โอ้ยแต่เพลงนี้ต้องทุกคนต้องสัญญานะว่าต้องเต้นน่ะ ทุกคนไม่เต้นนี่แบบจะอารมณ์เสียมากเลยนะจริงๆ จริงๆนะ จริงๆนะคะ เพราะว่า สำหรับอะไร เพลงนี้สำหรับสาวๆเนาะโอเค พอทุกคนก็นั่นแหละ เจ็บคอไหมคะลูก ขอโทษ ล้อเล่น เอาเก็บแรงไว้เต้นกันดีกว่าปะเริ่มกันเลยดีกว่า พี่คะเชิญค่ะ เข้าใจประมาณไหนจะมาบอกว่ารักเข้าใจมันดีแล้วหรือเพียงแค่ความหมายต้องการจะบอกฉัน ความประทับใจต้องการให้หวั่นไหวไหมใจผู้ชายใจเธอแค่นั้นใจอะไร ฉันมีใจคำบอกกันว่ารักคงจะเร็วเกินไปต้องการอะไรจากคำคำนั้นฉันก็ไม่แน่ใจ ฉันรู้แค่เพียงมันง่ายไปที่พูดมา เหลือและใจจริงๆฉันพูดให้ใครเชื่อ รู้รู้รู้และเข้าใจ ใช่กับฉัน บอกคำที่อ่อนหวานต้องการให้อ่อนไหว บอกคำสิ่งไหนว่าใจได้ไม่รู้ใจ ลึกซึ้งจากคนที่เลิกเธอแต่ฉันก็ยังเธอไป แต่เธอแค่ แค่ไป มีใจคำบอกกันว่ารักคงจะเร็วเกินไปต้องการอะไรจากคำนั้นฉันก็ไม่แน่ใจ ฉันรู้แค่เพียงมันง่ายไปที่พูดมา แต่คำว่ารักไม่ใช่ เหลือแต่ใจจริงๆ ไม่ใช่ จะพูดให้ใครเชื่อ รู้รู้รู้และเข้าใจ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ค่ะ นั่นแหละ เราก็รักทุกคนมากเลย หยุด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  น้องจ๋าลูก เก็บเสียงไว้หน่อยไหมลูก เดี๋ยวมีช่วงหลังให้กรี๊ดกว่านี้อีกลูก จริงๆ โอ้ย ทำไมไม่เต้นกันเลยอะคะ เหนื่อยอยู่คนเดียวแต่ไม่เป็นไร แต่ก็สนุกนะคะ เป็นเพลงที่ อยากร้องนานแล้วแต่ ไม่ได้มาร้องสักทีเพราะคราวที่แล้วเราก็เต้นกันเป็นธรรมชาติอะไรกันอย่างนี้ แล้วก็ เลื้อยกันทั่วหน้าทั่วตาเลยนะคะ ก็สนุกกันดี